ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางบ้านทุกๆ ท่านนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมก็มาอยู่ในช่องของมาวิน Channel นะครับ วันนี้ผมก็เดินทางมากับนะครับป้าต๋อยครับ มาพ้อศาลใหม่นะครับท่านผู้ชม มาพ้อศาลใหม่ ซึ่งเป็นศาลอยู่หมู่บ้านอยู่ใกล้ป่านะครับ ป่านี่เป็นป่าดง ดงคนมาเก็บเห็ดหลายครับ เป็นป่าใหญ่ เป็นป่าชุมชนที่ใหญ่มากนะครับ เพราะว่าถ้าผู้ใดเก็บหลงบ้านนี่ก็สิเป็นมื้อพุ้นละครับ จั่งสิออกจากดงได้ แต่ว่าถึงออกจากดงก็สิไปพ้อบ้านอีกบ้านหนึ่ง เข้าบ้านนี้ไปอีกบ้านหนึ่งจั่งซี้แหมครับ มันป่านี่คือมีหมู่บ้านนะครับ อยู่รอบๆ นะครับท่านผู้ชม แต่ว่ากับป่าใหญ่เอาการอยู่ครับ นะครับ วันนี้ก็มาเจอศาลใหม่ แล้วก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปสักการะกราบไหว้ เพื่อขอโชคลาภ ขอเพิ่งบุญบารมีนำเพิ่นเนาะครับ นะครับ เจอศาลใหม่เลขมักจะเข้านะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมมากับป้าต๋อยสองช่องนะครับ มากับรถกระบะนะครับ ทะเบียน 5153 เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวเข้าไปด้านในเนาะครับ ไปเตรียมของไปเซ่นไหว้บูชาปู่ตาเพิ่นนะครับ เพราะว่าผมเบิ่งแล้วบ่เห็นป้ายชื่อนะครับ บ่เห็นป้ายชื่อ ก็คงจะเป็นปู่ตาประจำหมู่บ้านเพิ่นนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ตรงนี้เขาก็จะเรียกเป็นหนองซำนะครับ ด้านโน้นก็จะเป็นสำนักสงฆ์หรือวัดป่าประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ศาลตรงนี้ ไม่เคยนะครับ ไม่เคยเข้ามาขอ เพราะว่ามันเป็นจังหวะหรือว่าเพิ่นงวดนี้นะครับ เพิ่นอาจสิดลจิตดลใจให้ผมกับป้าต๋อยมาหานะครับ นี่นะครับ เป็นศาลใหม่ นี่นะครับ งวดที่แล้วนะครับ ที่ผมได้มาหม่องนี้ก็เพราะว่างวดที่แล้วมีคนได้โชคได้ลาภนะครับ ผมจึงตามมาว่าศาลบ้านหนองซำพะนะ ศาลใหม่ ให้ศาล ให้ไปขออยู่ศาลหลังใหม่เด้อพะนะ ว่างวดที่แล้วเขาได้โชคได้ลาภนะครับ เลขท้ายรางวัลที่ 1 แตกสามโตเลยครับท่านผู้ชม ผมจึงได้ตามมา เพราะว่ามาบ่ใกล้ๆเด้อครับท่านผู้ชม ต้องผ่านป่าผ่านดงหมู่หน้าครับ เป็นดงใหญ่นะครับ ที่ผ่านมาทางนั้นนะครับ เส้นถนนเลาะป่าหม่องต้นตาลนะครับ เข้ามาพี้นะครับ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมเข้าไปขอนะครับ ไป จะได้เตรียมดอกไม้ธูปเทียนนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีอีกรอบนะครับท่านผู้ชมทั้งสองช่องเลยนะครับ
ทางช่องมาวิน ช่องป้าต๋อยคนมีเซนส์ด้วยนะคะ
ใช่ครับ ทั้งสองช่องนะครับ มาวิน Channel ป้าต๋อย
เออ
Channel นะครับ นี่ก็เดินทางมากับสองตายายนะครับท่านผู้ชม
สองตายาย
ลางเทื่อนะครับ การไปถ่ายคลิปของหันมือนี้ก็ไปผู้เดียวมันอันตรายเนาะ เอฟซีแบบเป็นหลายท่านก็เป็นห่วง
แม่น
ผมก็ได้เดินทางมากับป้าต๋อย แต่ว่าบางครั้งบางคราวก็ต้องขออภัยเอฟซีด้วยครับ เพราะว่าการเว้าการจา หรือว่าการกระทำใดๆที่บ่เหมาะบ่ควรบ่ถูกต้อง ก็ต้องกราบขออภัยเอฟซีทุกท่าน เพราะว่าการมาขอโชคขอลาภตามศาลแต่ละหม่องแต่ละบ่อนนะครับ มันก็แต่ละหม่องเพิ่นก็บ่คือกัน ประเพณีก็บ่คือกันนะครับ
แต่ละหม่องแต่ละบ่อนบ่คือกัน
เหนือสิ่งอื่นใด ผมก็ต้อง กับป้าต๋อยก็ต้องขออภัยเอฟซีนะครับ ลางเทื่อเว้าหลาย ลางเทื่อเว้าน้อย มีจั่งใดก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าคนเฮามันก็บ่ได้เฮ็ดถูกไปเสมอทุกอย่างทุกแนวเนาะครับ บางครั้งก็มีผิดพลาดมั่ง แต่ว่าก็ขออย่างเดียวคือ ให้ผมกับป้าต๋อยได้ทำงาน คือหาแนวทางมาให้เอฟซี ให้ได้ลงคลิปให้เอฟซีเบิ่ง ผมก็ภูมิใจแหละครับ ถึงสิตากแดดตากฝนนะครับ บุกป่าผ่าดงไป ก็ยอมทนขอให้ได้เลขเข้านะครับ เพื่อให้เอฟซีได้ถืกเลข ได้โชคได้ลาภ ได้เบิดหนี้เบิดสิน หมดผมก็ภูมิใจแล้วล่ะครับ
เว้าหยังผิดก็กราบขอโทษขออภัยเอฟซีทุกๆท่านนำเด้อค่ะ ที่เฮ็ดบ่ถูกใจบ่ถูกใจเนาะ
ว่าลางเทื่อก็มันก็เฮ็ดบ่ถูกใจสู่คนปานใดเนาะ
แม่น แต่ละหม่องแต่ละบ่อนก็
ผมก็พยายามเต็มที่แล้วล่ะครับ
ขอโชคขอลาภไปหาแนวทาง อยากให้เอฟซีได้โชคได้ลาภ อยากให้เบิดหนี้เบิดสิน อยากให้ถืกรางวัลที่ 1 พุ้นล่ะ จะเป็นไปได้เนาะ ให้เอฟซีถืกรางวัลที่ 1 พุ้นเด้อ
แต่ผมกับป้าต๋อยก็อยากได้คือกันนั่นแหละครับ แต่ว่าลางเทื่อบุญวาสนาบ่ฮอดบ่ถึงมันก็บ่ได้เด้ครับ แต่บางครั้งบางคราวเอฟซีที่มาเบิ่งในคลิป เพิ่นก็ได้โชคได้ลาภ ถือว่าดวงเพิ่นดี ดวงเพิ่นสมพงษ์นะครับ กับปู่ตาศาลนั้นๆนะครับ
บางคนก็ว่าคือไปขอหลายหม่องหลายบ่อนแท้ว่าซั่น คือแต่ละคนก็คือ
เพิ่นก็อยากให้ไปตามหม้องหั้นหม้องนี้ ผมก็ต้องไป คันไปถ่ายศาลนั่นศาลเดียว เอฟซีผู้หนึ่งก็ว่าให้ไปตามหม้องหั้นให้แหน่ ผมก็ต้องได้ไปเด้อครับ บางท่านบางคนเพิ่นไปบนบานศาลกล่าวไว้ว่าให้แม่ให้พี่น้องเพิ่นหายป่วย บัดนี้ศาลปู่ตาศาลนั่นก็ไปซอยเพิ่นได้อีหลี ขนาดเพิ่นบนบานศาลกล่าวอยู่ในคลิปเลยครับ ก็ไปซอยเพิ่นได้อีหลี เพิ่นแม่เพิ่นย่างได้ เพิ่นก็ได้ซื้อสิ่งซื้อของ หัวหมูให้พวกหมวดผมนี่ไปเซ่นไหว้ให้ เพราะว่าเพิ่นอยู่ไกลมาบ่ได้ นี่แหละครับ ที่ไปที่มาคือก็ต้องไปหลายศาลตามเอฟซีอันแนะนำนะครับ เอฟซีขอร้องให้ไป
เพราะว่าเพิ่นอยู่ไกล เพิ่นเดินทางมาบ่ได้
ครับ
เพิ่นบ่สามารถมาด้วยตัวเองนะคะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ มาวินกับป้าต้อยก็ยินดีนะคะเนาะ ยินดีไปให้ บ่เหลือบ่ากว่าแรงก็ไปได้เนาะ
ก็ต้องขอบคุณเอฟซีหลายท่านหลายคนนะครับ ที่เป็นกำลังใจ ที่ให้กำลังใจ
แม่นค่ะ
มาโดยตลอดนะครับ
นี่เนาะค่ะ ก็มาขอโชคขอลาภนำศาลใหม่เนาะค่ะ ศาลปู่ตาหนองซำนะคะ ค่ะ อันนี้ก็สิมาขอเลขธูปกับขอเขย่าเซียมซีสองอย่างนะคะเนาะ นี่ก็ได้เตรียมคำหมากคำพลู ขันห้า บ่ว่าสิไปศาลใดเนาะค่ะเนาะ ต้องเตรียมขันห้า บางศาลบางหม่อง เอฟซีว่าคือบ่เตรียมขันดอกไม้ เตรียมทุกหม่อง
เตรียมทุกหม่องนะครับ เตรียมทุกหม่อง
คำหมากคำพลูก็มี เด้อ ปู่ตาหนองซำ มื้อนี้ลูกหลานป้าต้อยคนมีเซนส์ มาวิน Channel เนาะค่ะ ตั้งใจมาหาปู่มาขอโชคขอลาภ 10 บ้านซา ห้าบ้านลือ เพิ่นซาเพิ่นลือคักๆ แน่ๆ ว่า ปู่ตานี่ให้เลขสามโตตรงๆ แม่นๆ ของงวดที่ผ่านมาบ่หั้น งวดนี้ป้าต้อยกับมาวินจั่งได้มาตามต่อ มาขอปู่ขอเพิ่งบุญบารมี มาขอเลขเด็ดนำปู่ตา ก็หวังว่าปู่ตาสิมอบโชคลาภให้ลูกให้หลานเพื่อไปฝากเอฟซีทางบ้าน ขอสามโตตรงๆ แตกเปรี้ยงป้างเลยเด้อปู่เอ้ย สาธุ ออกมาแล้วนะคะ
ลมเนาะครับ ลม จุดเทียนกะดับเลยครับ
ขออนุญาตจุดเลขธูปเลย มันจะบ่ได้รอโดนนะคะ ว่าก็สิจุดปักนี่ เอ้ย มาขอโชคขอลาภ มาขอเลขเด็ด ปู่เผยให้เห็นสามโตตรงๆ อยู่ในเลขธูปนี่เด้อ เขาซาเขาลือคักแน่ แฮงแท้ว่าปู่ให้แม่น ให้เลขแม่น
ให้สมกับเขาซาเขาลือเด้อปู่เด้อ ที่ปั่นซาหาบันลือได้เขาซาดังขามอำเภอไปพุ่น
เขาซาว่าได้สามตัวแล้วจั่งได้มาฮอดมาถึงปู่
ว่าปู่ นี่เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามโตตรงๆเลยงวดนี้ครับ
ล่มบ่
ล่ม จะบอกกล่าวไปพร้อมๆกันนะครับ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุ สาธุ สาธุเด้อ มื้อนี้มีทั้งปู่ทั้งย่าเนาะยายต้อย
แม่น
สาธุเด้อ ตายายหรือว่าปู่ตา
ศาลปู่ตา
ปู่ตาแห่งบ้านหนองซำมื้อนี้ลูกหลาน มาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต้อย Channel ก็ได้มีโอกาสมีบุญวาสนาได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้เพื่อมาตามหาโชคลาภเลขเด็ด ซึ่งเขาซานักซาหนาเขาซาข้ามจังหวัดข้ามอำเภอไปพุ่นลูกหลานจังได้ดันด้นมาหาโดยตรงโดยแท้ มื้อนี้อยากมาขอโชคขอลาภเลขเด็ดเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งให้ได้สามโตตรงๆ เอาให้ดังเปรี้ยงป้าง สมเขาซาเขาลือเด้อเด้อปู่เด้อเด้อเด้อย่าเด้อ งวดวันที่นี่ละวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2568 นี่ล่ะปู่ย่าเอ้ยให้เข้าสามโตเปรี้ยงป้างให้สมคำซาคำลือ ให้เพิ่นได้ซาที่ป่านซาหาวันลือให้เพิ่นได้มาหามาฮอดมาถึงโลดเด้อปู่เด้อ มื้อนี้วันนี้ลูกหลานก็นำคำหมากคำพลูผลหมากรากไม้ขันห้ามาถวายปู่มาเซ่นไหว้ปู่กับย่าก็ขอให้ได้เลขสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อสาธุสาธุ
ขอสามตัวตรงนี้เด้อขอโชคขอลาภขอพึ่งบุญบารมีนำยายปู่กับย่านี่แหละ
โอ้ยโอ้ยมันล่มถูกล่มเกียนมาตั้งเดี๋ยวขออนุญาตเอาเสียบดีๆเกียน
เบิ่งรูปอันนี้นั่นเด้
เออที่ว่าน้ำฝ่ายผูก
แม่นตัวเห็นตัวเลขบ่
เป็นหินเก่าเลยครับ
อืม เป็นหิน
เดี๋ยวผมปักดีๆก่อนนะครับปักธูปเป็นหินศิลาแลง
อืม เวลาข้อยเห็นตัวเลข
นี่มันเป็นปูน ก็บ่ทันแน่ใจเพราะว่าเบิ่งไกลๆ อยากไปไหน สาธุ
ขนาดอยู่กลางแจ้งก็ยังมียุงเด้ เข้าในดงในป่าบ่ต้องห่วงเด้อยุง
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับ ปู่กับย่าเขย่าเซียมซีขอโชค เลขเด็ด งวดนี้งวดวันที่16นี่นะครับ
แต่ว่าปู่เพิ่นยิ้มเปื่อยๆอยู่นั่นเห็นบ่เพิ่นยิ้มใส่มาวินเด่นแหม
ที่ 16 มิถุนายน แม่น เออ
เออ
ทีมงานเบิ่ง
เพิ่นยิ้มคือจั่งเพิ่นหันหน้าไปทางนั้นคือจั่งเพิ่นดีใจ
เออ เบิ่ง ยายก็คือจั่งตำหมากคือดีใจเนาะ
เออ
มันเลยกิน
โอ๊ย บ่ได้คำหมากคำพูให้เพิ่นพร้อม
แม่น
อืม
เออเดี๋ยวจุดยากันก่อนยาสูบ
อืม ยาสูบจุดแหมเอ้า
มาไปมา
เออเนาะ
ตาเป็นสูบยา
มีคำหมากคำพู
เออ ปู่ตาไอ้สู
ปู่ตาเพิ่นก็อยากสูบยา
บยาใบตองหอมๆเด้อนี่
สิ่งที่มองบ่เห็นโตเนาะค่ะมาแต่ละหม้องแต่ละบ่อนก็บ่ได้มาลบหลู่
เด้อปู่เด้อ สูบยาใบตองหอมๆ สาธุ ครับนะปู่เด้อหยิบให้3ตัวเลยเด้อเลขท้ายแล้วก็คือ1ปู่เลย สาธุ
เอา
หมายแรก
หมายเลข3ค่ะหมายแรก
หมายเลข3ครับ สาธุ ผมก็หยิบให้ไว้เนี่ย
อืม
เออโอ้ยต้องหยิบเต็มที่เขย่าเข้าเดียว เฮ้ย
ตั้งหมดที่แล้วก็ยังให้3ตัวเนาะ หมายที่2
หมายเลข
หมายเลข4
4ครับ
3 4 หมายที่3ออกมาแล้ว หมายเลข5
3
3 4 5
3 4 5นี่เรียงเลยตอนนี้
เลขเรียง 3 4 5
โอ้ไล่ลำดับกันไว้เลยหมายเลข3หมายเลข 4
เอา ทะเบียนรถมาวินก็มี5มี 3
เออมี 5มี3 51 53ทะเบียนรถ
อันนี้เลขเซียมซีปู่เพิ่นหยิบให้3 4 5
สาธุ 3 4 5เลขธูปใหม่ไปแล้วสองตัวที่ต่อยไม่หายเลยเลขธูป
อืม
เห็นไหม เห็นเลข5เอ้า เลขธูปเห็น52
เอา สมมติเป็นงวดที่แล้วแท้
งวดที่แล้วได้นี่ยายต่อย
52นั่น อย่าบอกเด้อไปเป็น3ข้างล่างอีก มาของวดวันที่16เด้ปู่กับย่าตากับยาย
16 มิถุนายนนี่เด้อปู่เด้อ
16มิถุนา
2568นี่เด้อ
ค่ะ เฮ้ยเห็นออกมาเลย3ตัวตรงๆเลย แตกเปรียงปางคืองวดที่แล้วนะงวดที่แล้วมันคือซาคือลือคักแท้ ว่าปู่กับย่าตากับยายนี่ให้3ตัวตรง
เว้าผู้ไปเว้าให้ฟังก็จะว่าสั่นดื้อๆเนาะยายต่อย
เออ ผู้บอกให้ฟังให้จนสั่นเนาะถืออีหลีว่าซั่นนั่นว่า
จนสั่นเพราะว่า เขาได้เป็นแสนนะครับ ได้เป็นแสนเลยงวดที่แล้ว
งวดนี้ขออีกเด้อ ตากับยาย
โปรดภายลูกหลานเด้
โปรดภัยลูกหลาน
อ ตายายเอ้ย ภายลูกหลาน
เดินทางมาไกลอยู่เด้เนี่ยไกลยังตีบูป่าบูดงมา ผ่านดงผ่านป่ามาเด้นี่
แม่น ไปทางหน้านี่เป็นหมู่บ้านนะครับเป็นหมู่บ้าน ร้านนี้ก็อยู่ข้างเขาเอิ้นหนองซ้ำแม่นบ่หม้องนี้
แม่นแล้วจ้ะ
เป็นหนองซ้ำนะครับ มีเลขธูปใหม่ได้สองตัวนะครับ เพิ่นก็เว้า จนว่าสั่นดื้อๆเว้าดีอกดีใจแฮงเด้ว่าเขาถือ
อืม
ได้เงินเป็นแสนถือสามโต ทั้งโตด ทั้งตอด
แต่ว่าเพิ่นก็ว่าให้แม่นอีหลีน่ะ
ทั้งตอดทั้งแตก
แม่นคักแม่นหนาล่ะจั่งได้มาเนาะ งวดนี้ก็ขอแม่นๆอีกเด้อ ยาก็ให้สูบคำหมากคำพลูก็มีมาให้เคี้ยว พร้อมนำน้ำแดงน้ำเปล่ามาถวาย ตากับยาย
ตัวที่สาม
ขอเลขเด็ดเด้อ
ไม่หมดแล้วครับตัวที่สามไม่หมดแล้วเป็นเลขหนึ่งตัวที่สามนี่ครับ
52
521 521ครับท่านผู้ชม โอ้ขันมันมากที่เราเขาสองตัวเลยเห็นบ่งวดที่แล้วขนมจังสินะครับ5221ตัวเลขหนึ่ง
อืมแม่น
เอ้า เลขหนึ่งนี่มีปัญหาอีกแล้วยายต่อย
อืม
มันคล้ายๆเลขเจ็ดตีลังกา
เลขเจ็ดตีลังกา
ธูปปริศนาอีกแล้ว
เอา1กับ 7กับตัวเดียวกัน
แม่น
เออ1กับ7ก็พี่น้องกันโรงเรียนมาวินนะคะ
ใช่เลยครับ
ฟังแทน
ฟังเพจ
ฟังท่านผู้ชมฟัง แตก3ตัวตรงๆเด้อ
ไปเดี๋ยวเอา
แต่ว่าป้าต้อยเห็นตัวเลข
กล่องมาเบิ่งไกลๆ
เป็นสิพาไปเบิ่งนะคะเนาะ
โอเคครับ ไปครับ ไปดู เลขธูปด้วยกันนะครับไม่หมดแล้วนะครับ สาธุเด้อตายายเอ้ย วันนี้เข้าตรงๆปังๆคือเก่าเด้อ ให้ดัง คักก็เก่ารถ
ศาลให้
ที่จังหวัดวังหันละ
ปู่ศาลมา
ตากับยายให้เขา แตก3โตชาวบ้านได้เป็นแสนหัวนี้แบบ เขาอยู่เด้อตาเด้อ เลขธูปให้หมดแล้วนะครับ เลขธูป521นะครับ เห็นไหมครับ521แต่เลข1นี่คล้ายๆเป็นเลข7ตีลังกานะครับ1กับ7กับพี่น้องกันอยู่แล้วนะครับ521หรือ 527นะครับ
เป็น เลขฝัน
แต่ว่าอันอยู่หลังเลข5ไหมครับเห็น คือจังเลข8ท่านผู้ชมเห็นคือผมบ่ครับ หลังเลข5คล้ายๆเลข8นะครับ เป็นไปได้นะครับ ข้างบนมันจะเป็น58ไหลลงมาข้างล่างจะเป็น521สำหรับตัวเลข ก็เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับตัวเลข ขอให้ เฮงๆปังๆทุกท่านทุกคนเลยนะครับ
เลขธูปที่มาจุดขอกับศาลตายาย ศาลตายายบ้านหนองซำนะคะ
ตายายเพิ่นเป็นตาใจดี
เลขธูปที่ได้นะคะ 521 521 หรือว่า 527 สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทาง
นี่ก็เห็นคล้ายๆเป็น
ซื้อฉลากเสี่ยงดวงกับสลากกินแบ่งรัฐบาล
ตัวเลขโผหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม
เท่านั้นนะคะ โอ้คือการตาหาบ้านเด้อสงสัย บ่ตาเขาเด้อนี่เด้อบ่ตาก็ได้ สามตัวตรงๆที่นี่ที่เดียวนะคะ
ส่องให้ท่านผู้ชม FC ดูนะครับ เผื่อท่านเห็นเป็นตัวเลขครับ แต่ผมก็เห็นคล้ายๆเป็น 76นะครับท่านผู้ชม
ประมาณนี้นะคะ
76นะครับที่เห็น สำหรับตัวเลขก็เป็นแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
บริวารเพิ่น
เสียงหยัง อุ้ย
อยู่เทิงหลังคาเด้
โอ้ เออ เอ้ยขนลุกเลยเจ๊ต่อยขนาดย่างเว้นเลยนี่
ขนาดกลางเว็นเลย
ขนาดกลางวันนะครับเชิญหลอนเลย
อยู่สาธุเด้อ
กลางวันแสบๆนะครับเนี่ย
อยู่ป่าเพิ่น
เอ้ย
เลย
คุณ ขวดสังกะสีขวดๆเลยขนาดไม่มีต้นไม้ได้เจ๊ต่อย นี่ขวดสังกะสีขวดๆเลยว่า ต้นไม้ไม่มีนะครับ ไม่มีต้นไม้อยู่
เราเป็นที่หนึ่ง
ตรงนี้ไม่มีต้นไม้
ขนลุก
อีทีได้เจ๊ต่อยว่ามีต้นไม้เด้บ่มีเด้
ผมมีแต่ว่าเสียงหยังขวด
นี่ บ่ฮู้ นี่ได้ยินอยู่ด้านนี้แต่ว่านี่แต่ว่าต้นผักขี้เหล็กอยู่ทางนี้ หรือสิเป็นงานนี่บ่ถ้าว่าบ่แม่นมันได้ยินอยู่ทางนี้ไง
ที่แม่ถึง
เออได้ยินอยู่ตรงนี้
เป็นตากันได้อีหลี
หลอนกลางวันแสบๆเลย อุ้ย
แต่ว่าขนลุกเลย อุ้ยมีวิ่งมันยังน่ะ
โอ้ ไปนะครับท่านผู้ชม กราบลา ตายายไปก่อนนะครับศาลปู่ตาบ้านหนองซ้ำนะครับท่านผู้ชมก็ฝาก FC ทางบ้านไปพร้อมกันเลยนะครับขอให้โชคดีปังๆร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนนะครับค่อยพบกันคลิปหน้า EP หน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ